ครูคือผู้รู้วิชา เปิดตำราสอนเด็กนักเรียน กอไก่กอกาสอนให้เขียน นักเรียนทุกคนคงเข้าใจ แต่ทำไม วันนี้ครูช้ำหนัก ถูกเขาสอนเรื่องรัก จนต้องน้ำตาหลั่งไหล สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมากินข้าวนำกันกับบักหลาเด้อมื้อนี้มีหมกปลาซิวนะครับทั้งภาคใต้นะครับ หมกปลาซิวนะครับนายเป็นปลาซิวอ่าวนะครับทั้งภาคใต้มันสะอาดมันบ่มีขี้นะครับแล้วก็มี ปลาหมึกนะครับต้มยำปลาหมึกนะครับซื้อมาแจ่วบองอันนี้ตำเองนะครับคุณสุนิสาให้ว่าท่านเบิดอยู่มาปรุงใหม่ มาปรุงเอานะครับแล้วก็มี ผัด ไข่ปลาดุกนะครับ ผัดเผ็ดไข่ปลาดุกนะครับ อันนี้เพิ่นแถมมาบ่ได้ซื้อนะครับ แล้วก่อนสิกินโชว์นะครับมาฟังนิทานกล่อมนะครับอันนี้เคยเล่าไปแล้วนะครับไอ้คนมาใหม่ที่บ่ทันฟังนะครับก่อนสิกินบักหลาต้องลีลาซะหน่อยนะครับถ้าบ่ลีลาก็บ่แม่นบักหลานะครับนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับ เรื่องนี้มีชื่อว่าหนัง ล้อมผ้านะครับ มี บ่าวใจนะครับกับสาวกลมนะครับมักกันนะครับแล้วก็นัดกันไปเบิ่งหนังกลางแปลงนะครับกลางคืนบัตรยี่สิบบาทนะครับหนังเรื่องหยังก็สร้างหัวมันเถาะนะครับสิอยากฮู้นะครับ นัดกันนะครับในเวลาทุ่มหนึ่งนะครับหนังสิเริ่มฉายแล้วนะครับพอดีบัดนี้ สาวกลมนะครับไปพ้ออีวันทองอยู่กลางทางพอดีนะครับอีวันทองก็เลยว่าว่าอ้าวสาวกลมจะสิไปไสเอาไปเบิ่งหนังกับผู้บ่าวโอ้ข่อยข่อยไปนำแหน่ว่าซั่นข่อยบ่มีเงินซื้อตั๋วว่าซั่นเอามามามา ผู้บ่าวกูรวยว่าซั่นอ้าวสองคนก็ไปนำกันแพงแวงแพงแวง มาทั้ง บ่าวใจนะครับ ยางลัดธงลัดทาเพิ่มเบิ่งเพิ่มเบิ่งมานะครับมีเงินติดกระเป๋าอยู่สี่สิบบาทนะครับห่อน้ำมาพร้อมมื้อนี้ กะว่าสิเบิ่งสองคนนะครับแบกสาดมา มาฮอดสาวกลมนะครับอยู่กับอีวันทองตกใจนะครับเอ้า คือว่ามาผู้เดียวว่าซั่นอ๋อวันทองมันบ่มีเงินเขาว่าซั่นให้มันเข้านำในเด้อว่าซั่น เอ้าเอ้าเขาก็เขาว่าซั่นก็เลยซื้อตั๋วให้สองใบนะครับ เอ้า สองคนนี่เข้าไปก่อนว่าซั่นเดี๋ยวข่อยสินำไปดอกว่าซั่นคุยธุระกับหมู่ก่อนว่าซั่นเอ้าปะเฮาวันทองว่าซั่นก็สาวกลมนะครับพากันไปนั่งถ่าอย่างดีนะครับ ทั้งผู้บ่าวใจแล้วก็อุกอังเอาเลยตายกูสิเข้าจังไดเนาะหันไปหา เห็นเด็กน้อยเขาลอดพอดีนะครับลอดผ้านะครับมันเป็นหนังอ้อมผ้าสมัยแต่กี้นะครับ คิดไอเดียออกปึ้งแล้วเอากูลอดที่กันกันนะว่าถ่ายหนังสายแล้วนะครับ บ่าวใจก็ตัดสินใจนะครับลอดน้ำก้นบักเด็กน้อยไปทันทีนะครับและเหตุการณ์ที่บ่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับและทันใดนั้นนะครับเขาลอดไปก็ไปจ๊ะเอกับ สาวกลมกับนางวันทองพอดีเลยนะครับ จ๊ะเอ เอาหยังบอพะนะโปรงโป๊กชึงนะครับจบลงไปแล้วนะครับ สำหรับนิทานก้อมเรื่องหนังล้อมผ้านะครับต่อไปเราก็จะมาสาธิตวิธีการกินนะครับใครเข้าใจก็เข้าใจนะครับใครไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจนะครับ อ่ามากินมากิน หมกปลาซิวพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะ <coughs> บอกไว้โพดที่ว่าเข้าใจดิ จำแจวปลาแดกบองนะแม่งถวยปิ่นเลยบัดนี้ อ่ะ เอาเอา จำมักพริกนะครับ เน็กโป้นะครับสัตว์ อืม รดน้ำปลาหมึกเนาะ มือกับฟันเนาะ เบยหอนมั้ง นี่อย่างเนาะแบบนี้เนาะ ผัดไข่ปลาดุก นี่ก็ได้ อืม คักคักคัก มันจะบอกแตงอ่อน มาทานด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไม่เอ่ยชื่อนะครับเอ่ยชื่อไม่หมด เดี๋ยวคนที่ไม่โดนเอ่ยชื่อจะนอยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับติดตามรับชมรับฟังว่าอ๋อลืมไปว่าบอกลาจะไลฟ์ตอนไหนฮะ วันพระนะครับ ดูฤกษ์ดูยามด้วยว่า เจ้าเข้าหรือเปล่า ถ้าองค์ลงก็จัดไปเลยนะครับมันไม่มีเวลาแน่นอนนะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ